กูยัดนั่น
สัน สัน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Super save
ไอ้กูยังเบียร์
สาร super save
ห้าพัน
ตัดไปไหนเนี่ย
คนแรกยิงที่จุดคนที่สองขยับเลยนะจ๊ะ
โอ้โหต้องเป๊ะ
จองอะไร จอง
ที่อย่างอื่นมันไม่เป๊ะ
จองจ่าเลยตัว
ต้องเป๊ะ
ที่อย่างอื่นมันไม่เป๊ะนะ
จานคนแรกยิงที่จุดคนสองขยับเลย เพื่อกระชับเวลา
เกสกาบี้
ไม่รู้ว่า
เดนมาร์ติเนส
เอา
เออ สวย
โอ้เกสเอาเถอะ
เกี่ยวชิบ
ทีหลังอย่ายึกกูขอละไอ้เหี้ย
ตามมึงไปทางขวามึงอะเฮ้ยเฮ้ยไม่กูดิ
เชดโด
ร้อนจัดปากซีด
ทีหลังอย่ายึกทีหลังอย่ายึกกูขอเดี๋ยว
เกียร์เข้าไปเดี๋ยวเขาด่า
ดูก็รู้ว่าร้อนไอ้เหี้ย
กรรมการดุนะมึง
ลูกลูกเกตอย่าบัง ลูกเกตอย่าบัง
มึงไปเลยเขาไอ้เมื่อกี้
อืม
มึงไปเลยเขา
เฮ้
สนิทกันแล้ว
สาร super save
ทำไมเขาไม่ให้ไม่ไม่ตอบมึงเลยสนิทกับเขาแล้ว
เตะออกไปเลยตรงนี้
เซฟ
เดี๋ยวเนี่ย
ไปกลับไปเก็ตเดินออก
ไอ้เกือบแล้วมึง
แต่วันนี้เดียวเพื่อนเอ้ย
แม่งเอ้ย เกือบเกือบเกือบ
ฟิวอย่าขานนะยี่นี่ไม่ชอบขานว่ะ
ไม่ขยับจุดเลยเหรอคนคนนึงขยับคนนึงขยับเลยเหรอ
คนที่สองมีเส้นเลยครับ
โอ้โหดูยี่ฟิวด้วยดิ
โคตรใจเลยตอนนี้
โอ้เนี่ย
เว้ยก็คนคนที่สี่ของมัน
กูยิงเข้ามาไม่ยิงด้วยขึ้นสนามแล้วไอ้เหี้ย
ยิงไป ยิงไปถึงนู่นนะ
ฝั่งนู้น
กลัวเซฟว่ะไอ้กลัวเข้าอ่ะ
ปักไว้เงินหายแล้ว
ไป
เอ้าฟิลอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
ชิบหาย เฮ้ย ไม่เข้าเหรอ
ยู
เข้าดิ
เหี้ย
ตกใจ
เช่นขาด
ใจหาย
โอ้ย ใจหายเลย ที่แม่หมอกุ้ม
ที่หลังเล่นมึงพอเพื่อนเอาไปไปไป
ศักดิ์ศรี
โอ้โห
แล้วก็ไม่เข้า
อยากรออยากรอ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
มาร์ติเนส เจอกับโอนาน่ามาร์ติเนสเจอโอนาน่า
สมเป็นประตูจริงไม่ใช่เลย
ตันโอนาน่าตันโอนาน่า
เซฟ
ตันโอนาน่า
โอ้ยเฮียเอ้ย เข้าอีก
มึง
สันดุดุหน่อย สันดุดุหน่อย
เจ
ไอ้เจ
สันเนาะมึงอะไม่มีใครยิงนั่นน่ะ ต้องเฮียสันยิงว่ะเฮีย
นี่
กูเองตรงไหนเนี่ยไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยว
เก็บไปไหนอีกเนี่ย
ประตูต้อง ประตูต้องตัว
หัวกะโหลกอะ
ไกลเลยนะ
โอ้ยแต่ไกลนะมึงเนี่ย
ไกลโคตรไกลเลย
เนาะ ต้องเป็นพวกกูสอยิงแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เขาขยับใช่ไหม
อะไรเงี้ย
ไม่ไกลแล้ว
ไปเอง
ยิงสวยว่ะ
ตายทุกทีเลย
โอ้ยสเปนด้วยนะเนี่ย
ต่อเลสต่อเลสต่อ
ซันเซฟซันเซฟ
อันซิว
ให้บอกซันซิววะ
ก็มันซ้ายเลยแต่กูดูมาตั้งนาน
ซันเซฟ
กูดูมาตั้งนานกูเพิ่งรู้มันมันซ้ายอ่ะ
อันซิวอันซิว
เอ้ย ซ้าย
เอ้ย วู้ ชนะเลยใช่ไหมโอเค
ตัวสปอร์ตเองนะครับ
เอ้ย เอ้ยต้องเรียกซันซิลจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่เอาความจริงว่าเป็นกับเทวะ